หนึ่งมนุษย์ใดในโลกอีกแล้ว ที่จะมี เหมือนกับอาลีหรือมีมากเท่ากับท่านอิหม่ามโคมัยนีแบบอาลีอะลัยฮิสสลาม ความกล้าหาญความเสียสละความอดทน ทุกสิ่งทุกอย่าง มนุษย์ที่ใกล้กับอาลุลเบตมากที่สุดจากมวลมนุษย์ทั้งหมดที่เคยมีอยู่ในโลกนี้นี่คือคำยืนยันของบรรดาอาเลมอุลามะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันที่สามารถที่จะตรวจสอบ และนั่นคืออิหม่ามโคมัยนีเป็นหนึ่งในชะอาอิลัลลอฮ์ความหมายของมันคือชะอาอิลัลลอฮ์ ดังนั้นเมื่อเป็นชะอาอิลัลลอฮ์ หน้าที่ของพวกเราคือยูอัซซิมชะอาอิลัลลอฮ์ หน้าที่ของพวกเราคือจะต้องให้ความยิ่งใหญ่กับมัน ยูอัซซิมบางครั้งแปลว่าให้เกียรติบางครั้งแปลให้ความยิ่งใหญ่ จะต้องให้ความยิ่งใหญ่จะต้องเชิดชูจะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ อย่าได้อนุญาต ให้ผู้หนึ่งผู้ใด มาทำลายมาดูหมิ่น มาลบล้างมาทำให้มันอ่อนมาทำให้มันเบาลงมาทำให้มันไม่มีค่ามาทำให้มันเท่ากับอาเลมอุลามะคนอื่นๆมันไม่มีวันเท่า มันไม่มีวันเท่า หน้าที่ของเรา ที่จะต้องอยู่อัซซิมสิ่งนี้ไม่ อนุญาต ให้ความคิดแนวคิดที่แปลกปลอมเข้ามา ในสังคมเราในครอบครัวเราในชุมชนของเราในมัสยิดของเราในฮุซัยนียะห์ของเรา จะต้องอัปหิขับไล่แนวความคิดต่างๆเหล่านี้ออกไปจากสังคมของพวกเรา พี่น้องจะต้องคิดถึงอนาคตจะต้องคิดถึงลูกหลาน วันนี้สิ่งแปลกปลอมต่างๆเข้ามาอย่างมากมาย ในรูปแบบต่างๆบางครั้งมา ในนาม ของนักเรียนศาสนาบางครั้งมาผ้าโพกหัวสีขาวบางครั้งอาจจะมาผ้าโพกหัวสีดำ บางครั้งอาจจะมาในนามของลูกเขยบางครั้งอาจจะมาในนามของลูกสะใภ้ บางครั้งอาจจะมาในนามของพี่บางครั้งอาจจะมาในนามของน้อง บางครั้งอาจจะมาในรูปแบบของแม่หรือมาในรูปแบบของพ่อจะมาในแบบไหนก็แล้วแต่ ความเป็นพี่เป็นน้องเป็น เขยเป็นสะใภ้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นหัวขาวเป็นหัวดำถ้าอื่นออกจากสิ่งนี้ เราจะต้องไม่อนุญาตให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในสังคมของเรา ศัตรู วันนี้ถ้ามันทำลายความคิดอันนี้ไม่ได้มันคิดถึงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันทำลายไม่ได้มันคิดถึงสิบปีข้างหน้า สิบปีมันทำลายไม่ได้มันคิดถึงยี่สิบปีข้างหน้า มันคิดทุกวัน ทำลายต้องทำลายข้างหน้า ไม่ได้หยุด นั่นถ้าพวกเราไม่เข้มแข็งในสิ่งเหล่านี้ อีกยี่สิบสามปีสิบปีข้างหน้า เราอาจจะมีชีอะห์อเมริกาก็ได้ ชีอะห์ที่นิยมชมชอบในอเมริกา หรือเราอาจจะมีชีอะห์วะฮาบีก็ได้ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มแล้ว นะ อสุจิของอาชีอะห์ชีอะห์วะฮาบีกำลังก่อก่อตัวขึ้นทั้งโลกในเมืองไทยอสุจิ ที่เป็นนยิสอันนั้นก็กำลังก่อตัวอยู่มาในรูปแบบต่างๆ รูปแบบเข้ามาสร้างชุบฮะในความศรัทธาของบรรดาในที่มีอยู่ในชีอะห์ เข้ามาสร้างข้อคลางแคงสงสัยในการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านเข้ามาสร้างความคลางแคงสงสัยในความยิ่งใหญ่ของท่านอิหม่ามโคมัยนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยแนวคิดนะยิสเหล่านี้จะต้องถูกทำลายพี่น้อง วันนี้ท่านอายะคามานีพูดอีกเช่นกันว่า เมื่อพวกศัตรูเหน็ดเหนื่อยในการที่จะล้มรัฐอิสลามแห่งอิหร่านตอนที่ท่านอิหม่ามโคมัยนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยยังมีชีวิตอยู่เหน็ดเหนื่อยมันก็มันก็ท้อแล้ว วันที่ท่านอิหม่ามโคมัยนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยจากโลกนี้ไป ซึ่งคล้ายกับวันวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่บรรดาศัตรูนั้นเฉลิมฉลอง คิดว่าเอาละอิหร่านเริ่มนับถอยหลัง อิหร่านเริ่มนับถอยหลังมันก็เลยไม่ได้วางแผนอะไรเริ่มนับถอยหลังแล้วก็คือโอเคแหละบันทึกการจากไปของโคมัยนีนั่นคือจุดนับถอยหลังการล่มสลายของรัฐอิสลาม หลังจากนั้นเพียงไม่นานหลังจากการคัดเลือกท่านซิดอาลีคาเมเนอีครับซึ่งวันนี้เป็นวันทั้งวัน ไว้อาลัยอสัญกรรมและเป็นวันเฉลิมฉลองครบรอบยี่สิบสองปีในการปกครองของท่านอายะตุลลอฮ์คาเมเนอี รัฐนี้ยังยืนหยัดอยู่ได้ภายใต้การชี้นำของท่านซิดอาลีคาเมเนอีจนถึงยี่สิบสองปีรับไม้สองต่อจากท่านอิหม่ามโคมัยนี แต่เมื่อการประกาศการแต่งตั้งท่านอายะตุลลอฮ์คาเมเนอีเป็นวลี วลียุลฟะกีฮ์คนต่อไป เราจำนวนมากนักเรียนในยุคนั้นอยู่ในเหตุการณ์พี่น้อง เป็นสิ่งที่แปลกเป็นอย่างมากเรากำลังโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของท่านอิหม่ามโคมัยนีแต่ทันทีที่ทีวี สื่อในอิหร่านประกาศว่าผู้นำคนต่อไปที่ได้รับมติจากสภา เลือกผู้นำในอิหร่านคือท่านอายะตุลลอฮ์คาเมนีพี่น้องนักเรียนทั้งโรงเรียนมีเสียงเฮออกมาชู ชูกับบ้านทุกคนแสดงความดีใจลืมการสูญเสีย ของท่านเกินการสูญเสียอิหม่ามโคมัยนี ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครคิดว่าท่านจะได้ตำแหน่งนี้ด้วย คนที่เฉพาะคนบางคนที่ติดตามอย่างใกล้ชิดแต่ว่าโดยส่วนมากทั้งนักเรียนศาสนาต่างชาติทั้งคนอิหร่านไม่มีใครคิดว่าท่านจะได้ตำแหน่งนี้แต่หลังจากที่ประกาศว่าท่านได้ ความสุขกลับมาสู่หัวใจการยอมรับเกิดขึ้นในวินาทีเดียว เหมือนกับว่าผู้นำคนนี้คือผู้ที่ทดแทนคนที่มานั่งอยู่ในเก้าอี้ของท่านอิหม่ามโคมัยนีเหมือนกับท่านอิหม่ามโคมัยนีริซวานุลลอฮุตะอาลาอะลัย หลังจากที่ศัตรูเห็นการไบอัตเห็นการยอมรับเห็นความสุขของศัตรูเวลาผ่านเพียงไม่กี่เดือนมันก็วางแผนสิบปีใหม่ของมันว่าต้องทำลาย การปฏิวัติอิสลามใหม่แล้วต้องล้มท่านอายะตุลลอฮ์คาเมนีอีในรูปแบบต่างๆหวังว่าโอเคละคนคนนี้ทำลายง่ายกว่าโคมัยนี แผนนี่ท่านอายะตุลลอฮ์คาเมนีพูดเอง ไอ้ไอ้ข้างล่างนี่ผมพูดไอ้ที่ว่าการแต่งตั้งว่าหลังจากนั้นมันจึงต้องวางแผนใหม่แผนสิบปีในการล้มการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน เมื่อการปกครองของท่านอับดุลลอฮ์คาเมนีสิบปีผ่านไปมันก็ต้องวางแผนอีกสิบปีใหม่ นะบางครั้งหวังในตัวประธานาธิบดีคนนั้นคนนี้อะไรก็แล้วแต่ และยี่สิบปีผ่านไป อันนี้ก็เข้าสู่แผนสิบปีที่สามของมันที่ในการที่จะล้มและมันยอมรับสารภาพและพี่น้องวันนี้มันไม่สามารถที่จะล้มการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านได้อีกต่อไปแล้วเพราะการปฏิวัติอันนี้กำลังเจริญงอกงามอยู่ในคาบสมุทรอาหรับแล้ว ถ้าเราติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด การปฏิวัติการลุกฮือในโลกอาหรับวันนี้ผู้ลุกฮือทั้งหมดพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเราได้ จิตวิญญาณมาจากการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน จากการปฏิวัติของอายะตุลลอฮ์โคมัยนีที่พิสูจน์ให้เห็นด้วยสองมืออันว่างเปล่าด้วยพลังที่ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง สามารถที่จะทำ อะไรก็ได้ในโลกนี้ฮุกมัตของบรรดาตอวุตจะยิ่งใหญ่สักขนาดไหนก็ตาม ก็สามารถที่จะ ถูกทำให้ล่มสลายลงได้ และแน่นอนอินชาอัลลอฮ์ เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในโลกอาหรับวันนี้จะต้องนำไปสู่ความ สำเร็จอันยิ่งใหญ่ในโลกอิสลาม แน่นอนประโยชน์ทั้งหมดของการเคลื่อนไหวประโยชน์ทั้งหมดของการสูญเสียพี่น้องมุสลิมของเราในโลกอาหรับจุดจบที่สมบูรณ์นั้นประโยชน์มันต้องกลับเข้าสู่อิสลาม นี่คือความยิ่งใหญ่อันหนึ่งของท่านอิหม่ามโคมัยนี ริซวานุลลอฮุตะอาลาอะลัย หลังจากการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านจะไม่มีการปฏิวัติใดๆในโลกอิสลามเกิดขึ้น โดย ไม่มีผลการ การเกี่ยวข้องของท่านอิหม่ามโคมัยนีเข้าไปในนั้นแน่นอน ไม่มีการปฏิวัติใดที่จะบอกว่าเรื่องการปฏิวัติในประเทศอิสลามประเทศนี้ไม่เกี่ยวเรื่องโคมัยนีเป็นไปไม่ได้ อุลามะคนหนึ่งตรงนี้เราถึงจะรู้อ๋อ อัลอุลามะฟีอุมมะตีอัฟฎลุมินอัมบิยะบะนีอิสราอีล มูซาถ้าล้มฟิรอูน ก็คือต้องให้เราช่วยแยกทะเล นะช่วยแยกทะเลออกมา อีซาถ้าจะรอดกับการถูกตรึงกางเขนต้องให้อัลลอฮ์พาหนีแล้วก็พาเร้นหาย แต่อิหม่ามโคมัยนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยสามารถล้มบัลลังก์ยุงทองอันยิ่งใหญ่ศัตรูอันร้ายกาจของอิสลามศัตรูอันร้ายกาจของชีอะห์ด้วยมือที่ว่างเปล่า ด้วยพลังศรัทธา ด้วยความศรัทธาที่ลึกซึ้งที่มีต่ออะห์ลุลเบตอะลัยฮิมุสสลาม ด้วยศรัทธาที่ลึกซึ้งที่มีต่อแนวทางแห่งอะห์ลุลเบตอะลัยฮิสสลาม ด้วยศรัทธาที่ลึกซึ้งต่อแบบฉบับที่มีกับอะห์ลุลเบตอะลัยฮิมุสสลามลึกซึ้งเป็นอย่างมากพี่น้อง ขอบอกว่าลึกซึ้งเป็นอย่างมาก ความผูกพัน ท่านอิหม่ามโคมัยนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยฮิมีต่ออะห์ลุลเบตนั้นลึกซึ้ง เกินที่มนุษย์ทั่วไปจะบรรยาย ลองลองดู ในพินัยกรรมของท่านอิหม่ามโคมัยนี ขอแนะนำคนที่จะเป็นนักการเมืองจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์จะเป็นนักต่อสู้จะเป็นนักสังคมสงเคราะห์จะเป็นอาเลมอุลามะจะเป็นใครก็แล้วแต่ต้องอ่านพินัยกรรมเล่มนี้ อ่านวันละสิบบรรทัดยี่สิบบรรทัดพออย่าอ่านมากไม่รู้เรื่อง อย่าอ่านเยอะอ่านวันละสิบยี่สิบบรรทัดทำความเข้าใจสิบยี่สิบบรรทัดทำความเข้าใจ คนที่อยากจะเป็นมนุษย์ผู้สมบูรณ์ที่เพียบพร้อม ไปด้วยความรู้ทางจิตวิญญาณที่เข้าใจเรื่องจิตวิญญาณที่เข้าใจเรื่องการเมืองเข้าใจเรื่องการปกครองเข้าใจเรื่องสังคมเข้าใจเรื่องแผนร้ายของศัตรูทั้งแผนร้ายของศัตรูที่อยู่ในชีอะห์ทั้งแผนร้ายของศัตรูที่อยู่นอกชีอะห์ ต้องอ่านพินัยกรรมอันนี้ นี่คือสิ่งสูงสุด ท่านอิหม่ามโคมัยนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยทิ้งเอาไว้ให้กับมวลมนุษยชาติในภาพรวมและทิ้งเอาไว้ให้กับชีอะห์ แบบพิเศษ ลองเปิดดูพี่น้อง มนุษย์ที่คำพูดของเขาคนทั้งโลกต้องฟัง ต้องฟังว่าทั้งมิตรทั้งศัตรูจะต้องฟัง นั้นอิหม่ามโคมัยนีจะมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากในการพูด ถ้าไม่มีประโยชน์อิหม่ามโคมัยนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะไรจะไม่พูดอะไรที่กระทบกระเทือนสังคมหนึ่งสังคมใด ท่านเป็นอิหม่ามที่นำเสนอความเอกภาพในมวลมุสลิม เวลาลองเปิดดูแผ่นแรกบิสมิลลาห์ของพินัยกรรมอันนี้ลองลองเปิดดู งงไปลองฟังครั้งแรกงงแต่เมื่อคิดดูอ๋อนี่คือจะต้องการจะบอกถึงจิตวิญญาณของอุลามะท่านนี้ เรารู้ด้วยว่าสมมติเราจะเปิดพินัยกรรมของนักการเมืองที่ยิ่งใหญ่ของโลก